วันนี้นะครับ นำรถเข้าบิ้ว2คันนะครับ770กระสอบ1คัน วันนี้เป็นวันที่1นะครับ วันแรก ของการที่จะเริ่มบิ้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ช่างของทางจำมะฮ้อนนะครับ จะใช้เวลาบิวกี่วันนะครับ ถึงจะออกมาเสร็จเทสระบบนะครับหรือทำใหม่ทั้งคัน ตอนนี้แบ่งช่างเป็น2ทีมนะครับ ทีมเหมา ดูว่า2ทีมนี้ใครจะไวกว่ากันนะครับ มีเวลา6วันนะครับ6วัน รถต้องเสร็จได้ลองระบบนะครับ ถ้าใช้เวลาเกินนี้เราต้องมาคุยกันดูว่าปัญหาสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ที่ทำให้งานล่าช้าเกินที่ตกลงกันไว้คือ6วันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ว่าในหนึ่งวัน แต่มีคนเคยทำได้แล้วนะครับ1คน กับมีงานบางอย่างที่ให้อีกคนมาช่วยเหมาหลักหนึ่งคือ1คนนะครับ เสร็จภายใน7วันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ